นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก การภาวนานี้ จะต้องรู้จักการปล่อยวางอารมณ์ในจิตในใจออกไปให้หมดสิ้น จะเป็นอารมณ์ที่ล่วงแล้วยังไม่มาถึง สิ่งใดก็ตามที่มันปรุงแต่งขึ้นมาในจิตใจสังขารอันนี้ ก็ให้ปล่อยวางเลิกละออกไปให้หมดสิ้น หรือว่าทำใจของเราให้หมดจากอารมณ์ภายนอก จะได้รวมจิตใจเข้ามาภายใน จำเพาะจิตใจที่มีอยู่ในเวลาปัจจุบันนี้เท่านั้น การตามไปกับสังขารมารกิเลสมารไม่มีที่จบที่สิ้น ถ้าจิตใจเราทุกคนรวมเข้ามาสงบเข้ามาสู่จิตใจดวงปัจจุบัน ได้แก่ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ภายในใจภายในตัวเรานี่แหละ ถ้ารวมเข้ามาสงบเข้ามาสู่หลักปัจจุบันนี้ ก็ไม่เลือกการไม่เลือกเวลา วันไหนคืนไหนจิตใจดวงนี้ก็อยู่ที่นี้ คำว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่กับสังขารจิตที่มันปรุงแต่งออกไปนั้น ส่วนสังขารจิตที่ปรุงแต่งออกไปท่านให้ละวางอย่าได้ตามมันไป ให้ทวนกระแสเข้ามาสู่ดวงจิตดวงใจของเราเองที่มีความรู้อยู่ รู้ว่าจิตสังขารปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรเลื่อยเปื่อยไปละทิ้งสังขารนั้นถ้าหากว่าตามไปแล้วก็ไม่สุดไม่สิ้น ถ้าทวนกระแสเข้ามาว่าจิตดวงที่มีความรู้อยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้มีอยู่ภายใน จิตดวงนี้ยังรู้เห็นว่าจิตเราปรุงแต่งอย่างนั้นอย่างนี้คิดดีคิดชั่วสบายจิตสบายใจไม่สบายจิตใจ จิตดวงในนี้มันยังมีความรู้อยู่ กายสบายกายไม่สบายก็รู้ ให้ทวนกระแสเข้ามาว่าดวงที่มีความรู้อยู่ในตัวในใจ ดวงนี้แหละคงที่มีอยู่ภายใน แต่ดวงนี้ก็มีกิเลสความโกรธความโลภความหลงดองอยู่ในสันดานท่านว่าอย่างนั้น กิเลสในโลกนี้มันดองอยู่ในใจเหมือนของหมักของดองนะน้ำเกลือมันซึมซาบเข้าไปหมด กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะนี่มันดองอยู่ในสันดานคือว่าดองอยู่ในดวงจิตอันนี้แหละ จึงจำเป็นต้อง กำหนดจิตใจดวงนี้ให้สงบตั้งมั่น อย่าให้หลงไหลไปกับอารมณ์อดีตอนาคตภายนอกออกไปทั้งหมด ให้เตือนจิตใจดวงนี้ให้มีสติระลึกอยู่เสมอว่า สิ่งใดที่มันล่วงเลยมาแล้วจะดีจะชั่วประการใดก็ตาม สิ่งนั้นมันก็ล่วงไปแล้ว จิตให้รู้ไว้อย่าไปเอามาคิดนึกให้มันยุ่งในจิตเวลานี้ เวลาปัจจุบันนี้ให้เป็นเวลาภาวนาทำใจให้สงบหรือว่านึกพุทโธอยู่ในดวงใจ หรือพิจารณาอัฐิกังกระดูก300ท่อนของตัวอยู่ เมื่อกำหนดอยู่ในกายภายในกายนี่แหละ มันก็เหมือนกันนึกพุทโธธัมโมสังโฆนึกถึงคุณพระ เพราะว่าถ้าใจเราเห็นร่างกายสังขารของตัวเองนี้มันเป็นเพียงกระดูก ต่อกันไว้เท่านั้น อีกไม่นานกระดูก300ท่อนนี้มันจะหลุดออกจากกัน หมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดกระดูกนี้ก็จะหลุดออกเป็นท่อนๆเมื่อจิตใจผู้ภาวนาเพียรเพ่งเห็น ร่างกายสังขารทั้งหมดนี่แหละ ว่ามีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ใครมาหลงยึดอยู่ถืออยู่ก็เป็นทุกข์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน แต่กิเลสในใจมนุษย์คนเรามันก็จะให้มันเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป รูปนามกายใจนี้มันเป็นไปไม่ได้ ดูแต่ว่าเวลามาปฏิสนธิวิญญาณเกิดในท้องแม่ แรกก็เป็นธาตุน้ำ ธาตุไฟเคี่ยวธาตุน้ำเข้าก็เป็นก้อนเป็นตัว แตกปัญจะห้าแห่ง จิตใจ ที่เต็มไปด้วยอวิชชาตัณหาก็มายึดเอาถือเอา ก้อนคือตัวตนของเรานี่แหละ ตั้งแต่นั้นมามันก็แสดงความไม่เที่ยงเจริญขึ้น โดยลำดับ เมื่อเจริญเต็มที่อยู่ในครรภ์มารดาในท้องแม่9 เดือน 10 เดือนแล้วก็อยู่ไม่ได้จำเป็นต้องคลอดเกิดออกมา เกิดออกมาแล้วก็ไม่เที่ยงอยู่เหมือนกัน แรกตัวน้อยนิดเดียวต่อมาก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาโดยลำดับ จนกระทั่งใหญ่หมดขีด เรียกว่าหมดขีดแห่งความเจริญของรูปขันธ์ ทีนี้ก็ถึงความ ชำรุดทรุดโทรม มีความเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีความเสื่อมไปสิ้นไปเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป กฎธรรมดาของรูปขันธ์ร่างกายรูปนามอันนี้เป็นอยู่อย่างนี้ จิตใจผู้รู้ผู้เห็นผู้โยภายในอย่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับรูปนามตัวตนอันนี้ เพราะว่ามันตกอยู่ในความไม่เที่ยงแท้แน่นอนจะไปเอาให้ได้ดังความมุ่งหวังย่อมไม่ได้ เมื่อคนเราปรารถนาสิ่งใดอยู่ไม่ได้สมหวังสิ่งนั้นมันก็เกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจขึ้นมา หน้าที่ของผู้ภาวนาจะต้องตั้งจิตในจิตรู้จิตใจดวงนี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงแท้แน่นอน อย่าไปดีใจอย่าไปเสียใจกับโลกกับอารมณ์ อารมณ์มันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเหมือนรูปร่างกายคนเราทุกคนเวลานี้มันกำลังเกิดขึ้นมาและตั้งอยู่ อีกไม่นานแหละ ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่มันก็มีความเสื่อมไปมีความสิ้นไป ชำรุดทรุดโทรมอีกไม่นานก็จะได้ยินข่าวคราวว่า คนโน้นตายไปคนนี้ตายไปพระเณรแม่ขาวนางชี คนโน้นคนนี้ตายไป ตายไปแล้วเผาไฟแล้วไปเผาผีจีกระดูกกันก็มี นี่แหละให้กำหนดพิจารณาให้เห็นว่า รูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลที่มาหลงยึดหลงถืออยู่นี่ เมื่อมันเกิดได้มันต้องดับได้ ให้รู้ไว้ ถ้ามาเห็นแต่ว่าความเกิดความเจริญ อย่างเดียวไม่เห็นความเสื่อมมันเสื่อมสิ้นไป ไม่เห็นความแตกดับจิตมันก็มีความยึดมั่นถือมั่น สำคัญผิดคิดว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าตัวกูของกูข้าเป็นนั่นข้าเป็นนี่ ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นความมี ไม่รู้จักทำใจให้สงบระงับ จิตใจมันไม่ว่างจากอารมณ์อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจ มันเป็นอารมณ์อวิชชาตัณหา พาให้ลุ่มหลงมัวเมายึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวง เมื่อยึดมั่นเท่าใดถือมั่นเท่าใดทุกข์ทั้งหลายมันก็เกิดมีขึ้นอย่างนี้แหละ มันเกิดขึ้นมาแล้วเวลามันจะแตกจะดับมันไม่เหมือนเวลามันอยู่ดีสบาย เวลายังเด็กยังหนุ่มมันเป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง เพราะมันกำลังเจริญขึ้น คันถึงเวลาแก่เวลาชราโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ก็บังเกิดมีขึ้น โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยเกิดไม่เคยเป็นมันก็เป็นขึ้น เพราะว่าแก่ชรา ดินน้ำไฟลมมันแก่ชราลงไปชำรุดทรุดโทรมไป มีตาตาก็ดูอะไรไม่ชัด จำเป็นต้องเข้าแว่นใส่แว่นจึงมองเห็น หูที่เคยฟังเสียงได้ชัดเจนหูมันก็ฟังไม่ชัด นั่นแหละคือมันชำรุดทรุดโทรมไป ผมอยู่บนศีรษะที่แรกดำ เมื่อเด็กเมื่อหนุ่มดำแก่ชรามาก็ขาวไปแซมเราไปขาวไป ผลที่สุดก็บนศีรษะจะไม่มีเส้นดำ มีแต่เส้นขาวทางนั้น แสดงมันแก่ชราชำรุดทรุดโทรมให้เราเห็น กำลังวังชา อันมีอยู่ในร่างกายเมื่อเวลาเป็นเด็กเป็นหนุ่ม มันก็ลดน้อยถอยลงไป จะต้องเจ็บปวดทุกขเวทนาเพราะว่าไขข้อต่างๆมันก็หมดไปสิ้นไปเสื่อมคุณภาพไป จะเห็นคนเฒ่าคนแก่ใครไปมาก็ บ่นว่าไม่ค่อยสบาย ปวดแข้งบ้างปวดขาบ้างปวดบั้นเอวบ้างปวดกระดูกสันหลังบ้าง ขัดนั้นเป็นนี่ เจ็บนั้นเป็นนี่ตลอดเวลา จะลุกก็ร้องโอยจะนั่งก็ร้องโอยทำมันมากขึ้นนี่แหละ กำหนดดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบ จิตอย่ามาหลงสำคัญผิดคิดว่า เป็นตัวเราเป็นของเรา มันเป็นจริงไหมถามดู ถามดูร่างกายสังขารอาการ32เนี่ย เขาว่าเป็นของเราไหมเป็นของใคร กำหนดพิจารณาดูให้เข้าใจ เมื่อเขาไม่ว่าเป็นของบุคคลผู้ใดของเราจิตมันไปยึดไปถือว่าเป็นตัวของเรา ยึดมั่นเท่าไรทุกข์ก็มากเท่านั้นยึดน้อยก็ทุกข์น้อยยึดมากก็ทุกข์มาก นี่เพราะความไปยึดถือตัวอุปทานความยึดถือนี่แหละ เป็นทุกข์ที่สุด ในจิตใจมนุษย์คนเรา ถ้ายึดอันใดไว้ถืออันใดไว้ มันก็เป็นทุกข์อันนั้น ยึดหน้ายึดตายึดตัวยึดตนยึดเรายึดของของเรา เมื่อยึดมั่นถือมั่นแล้ว จิตหลงอันนี้ก็จะให้มีแต่ความสรรเสริญเยินยอ ดีเด่นอะไรต่อมิอะไรไป ความติเตียนนินทามันก็เข้ามาอยู่นั่นแหละ ความทุกข์มันก็มีเต็มกายอยู่ อะไรมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันทนทุกขเวทนาอยู่ตลอดเวลา ผู้ภาวนาจงเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาอันชอบ อย่ามาหลงยึดอยู่แค่สมมุติโลกอันนี้ โลกนี้เขาสมมุติ เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเรา ก็ให้กำหนดพิจารณาเพียรภาวนาเพ่งดูให้รู้แจ้ง ว่าของของเรามันมีที่ไหน จะมายึดถือว่าเป็นตัวเราของเรามันก็เป็นเพียงความยึดความหลง เราบอกไม่ได้ว่าไม่ฟัง ถ้าเราบอกได้ว่า เราไม่ต้องการความแก่ความชรา รูปขันธ์นี่อย่าได้แก่ชราเลย มันเป็นไปตามความหวังไหม ไม่เป็น นี่แหละ แก่ชราไปมาทางไหนก็เดินก็ลำบาก กินก็ลำบาก จิตใจมันจะให้อร่อยอร่อยแต่ว่าลิ้นมันแก่ ปากมันแก่ลิ้นมันแก่ไปแล้ว ร่างกายสังขารจะเดินไปมาทางไหนก็ โงดเงดเอียงไปข้างซ้ายบ้างเอียงไปข้างขวาบ้างถ้ามันแก่ชรามา อีกไม่นานมันก็หมดลมหายใจก็ล้มลงตาย มรณังเมภวิสตินึกให้ดีเตือนใจให้รู้ไว้ แม้มันยังไม่แก่มันก็จะต้องแก่ชรา แม้ยังไม่เจ็บมันก็ต้องเจ็บให้ได้ มันยังไม่พลัดพรากจากของรักของชอบใจมันจะต้องพลัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดา มันเกิดได้มันก็ตายได้ ให้รู้ไว้ในใจเจริญไว้ อย่าได้หลงไหล ความยึดความถือมันไม่รู้จักอะไรมันยึดเข้าถือเข้า มายึดโลกมายึดความหลง มายึดว่าวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทอง ที่มนุษย์สมมุติว่าเป็นของคนเรานั้นมันไปยึดไปถือ ยึดถือไปถึงไหนหมดลมหายใจก็ต้องจำเป็นต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายไป โลกประขันยังเหลืออยู่มนุษย์ที่เขายังไม่ตายก็เผาผีจีกระดูกไปตามหน้าที่เท่านั้นเอง จิตใจนี้เมื่อออกจากร่างกายแล้ว ก็ไปสู่ บุญบาปดีชั่วตัวกระทำมาอย่างไรก็ย่อมเป็นไปอย่างนั้น ในเวลานี้ดวงจิตดวงใจยังคลองอยู่ในรูปในนาม จงกำหนดภาวนาตั้งใจให้ดีภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก มรณะคือความตายนี้พระพุทธเจ้าตักเตือนไว้ตรัสไว้ว่าจงนึกให้ได้ว่าทุกลมหายใจเข้า ก็ให้เตือนใจว่านี่ความตาย ถ้าเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย ลมหายใจที่ออกไปแล้วถ้าสูดลมเข้ามาไม่ได้ก็ตาย มรณะความตายนี่ใกล้ที่สุด ไม่ใช่ไกล อายุไม่ใช่วันคืนเดือนปีอายุจริงๆก็แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ถ้าลมหายใจเข้าแล้วออกมาไม่ได้อายุก็สิ้นแล้ว ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็สิ้นแล้วหมดอายุแล้ว วันคืนเดือนปีจะนับเอาสักร้อยสักพันมันก็ได้ แต่ความจริงมันไม่เป็นไปอย่างนั้น มันชำรุดทรุดโทรมเป็นอยู่ตลอดเวลา จิตใจ ดวงใจที่มาอาศัยอยู่ในรูปนามกายใจตัวตนนี่แหละ จะต้องภาวนาให้หนัก แน่น อย่าเป็นคนใจเบาอย่าเป็นคนอ่อนแอท้อแท้ จงเป็นคนมีน้ำใจอันหนักแน่นเหมือนพื้นพระสุธาหน้าแผ่นดิน อะไรอะไรกระทบกระเทือนก็อย่าไปดีใจเสียใจง่ายๆพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา คือทำใจของเราให้มีสมาธิจิตตั้งมั่นทำอะไรให้มีความมั่นคงหนักแน่นอยู่ในใจของตัวเอง กระทบอารมณ์ใดเรื่องอะไรก็ตาม ให้จิตใจนั่นแหละมีความหนักแน่นมั่นคง อย่าได้หลงไหล ถ้ามันหลงมันไหลไปหมด เลอะเลื่อนเปื้อนเลอะเลื่อนไปหมด เลยผลที่สุดก็ จิตใจก็เร่าร้อน ด้วยกิเลสราคะด้วยกิเลสโทสะด้วยกิเลสโมหะ กิเลสราคะโทสะโมหะใครมาเลี้ยงมันไว้ไม่ละไม่วางออกไป ท่านว่ามันเป็นไฟ เหมือนไฟทางนอกอย่างนั้น กิเลสความโกรธ เมื่อมันโกรธให้ใครแล้วมันไหม้ใจของตัวเองก่อนแล้วก็ไหม้บุคคลผู้อื่น นิสัยโทสะจริต ให้ละทิ้งให้หมด ละความโกรธ ไม่ตามไปกับความโกรธ เรียกว่าปล่อยวางไว้ ใจสบายมั่นคงอยู่ภายใน ทำใจให้เหมือน แผ่นดิน แผ่นดินไม่หวั่นไหว จิตใจภาวนาของผู้ปฏิบัติก็อย่าได้มีความหวั่นไหว ภาวนาอยู่ตลอดเวลา ใครจะสรรเสริญเยินยอเป็นเรื่องของโลก ใครจะติเตียนนินทาว่าไล่ป้ายสีให้ ก็เป็นเรื่องของโลก หน้าที่ของเราผู้ภาวนา ต้องตั้งใจอย่างเดียวว่าภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ภาวนาให้เห็นความตายทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก มันจะตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแล้วแต่ว่าจิตเรามันประมาท ไม่มองเห็นความแก่ความเจ็บความไข้ความตายอันมันมีอยู่ภายในนี้ ก็เลยเห็นแต่ความตายภายนอกคนตายสัตว์ตายอะไรต่อมีอะไรมันตายอยู่ภายนอกโน่น ในตัวในกายในจิตในตัวเราไม่มองเห็นความตาย นี่คือว่า จิตมันไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา ถ้าจิตนี้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาสงบแน่วแน่อยู่ในตัวในใจแล้ว ก็จะรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่า รูปขันธ์อันนี้มันตายอยู่โดยลำดับลำดับแต่ว่าเรา ภาวนาไม่เห็นกำหนดไม่ทัน แรกเริ่มเดิมทีเราจะได้มาเกิดนี่ก็มาจาก ภพอื่นชาติอื่นมาก็มาปฏิสนธิมาเกิดมายึดเอา ธาตุดินน้ำไฟลมขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งนี้ในท้องแม่ ที่นั่นก็อยู่ไม่ได้ละมันก็ตายออกมาที่เราคลอดออกมาคือว่าตายมานั่นเอง ตายออกมาจากท้องแม่ มาร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ทางนอก อีกไม่นานที่มาอยู่ข้างนอกนี่ ก็ตายไปอีก ตายจากนอนไปไหนมาไหนไม่ได้ก็ เดินได้ไปได้ พูดจาปราศัยได้ มันก็ตายมาโดยลำดับลำดับ ตายมาอย่างนี้แหละแต่ว่าจิตเราไม่ภาวนามันมองไม่เห็น ความจริงมันตายด้านไปด้านไปโดยลำดับ จนหมดขีดแล้วทีนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมละ สิ่งต่างๆมันก็แสดงวิกลมวิการแต่เจ้าของถ้าไม่ภาวนา ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ มันเกิดขึ้นเจริญขึ้น มันก็คือตายไปโดยลำดับ เมื่อมันหมดขีดหมดกำลังมันก็ แก่ชราละมันตายละ ตายไปทีละอันทีละอย่างเหมือนต้นไม้ในฤดูแล้งมันผลัดใบของมันคือมันตาย กิ่งก้านสาขามันตาย ชีวิตของคนเรามันเกิดมันตายอยู่ตลอดเวลา แต่จิตใจเราไม่ตั้งมั่นก็มองไม่เห็น เข้าใจว่าตัวเองอยู่ดีสบายอยู่คงไม่ตายง่ายๆเวลาความเจ็บไข้ได้ป่วยมาคนเรามันจึงร้องคางวุ่นวายไปหมด เพราะว่าสิ่งที่เจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ปรารถนาเอา อยากได้แต่ความสุขความสบาย ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่อยากได้แหละแต่มันก็ได้มากที่สุด ความสุขความสบายที่ตัวเองอยากได้นั้นได้น้อยเต็มที ฉะนั้นจงให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกให้ได้ทุกอิริยาบถยืน ก็ภาวนาได้ นั่งก็ภาวนาได้เดินก็ภาวนาได้ ตาดูหูฟังก็ภาวนาไปพิจารณาไป เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุธาตุทั้งหลายก็ให้เห็นความไม่เที่ยง ให้เห็นความเกิดความดับของเราของเขาธาตุโลกทั้งหลายที่เกิดขึ้นมา มันตั้งโยชั่วระยะหนึ่งแล้วก็ดับไปผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น จะรู้ได้เข้าใจภายในจิตใจของตนจะได้เลิกละทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ในจิตในใจนี้ให้เบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆดังเหล่านี้ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังภาลัง